ตั้งแต่ยอดเขาหิมาลัยอันหนาวเหน็บ ไปจนถึงคาบสมุทรที่ร้อนระอุ มหาอำนาจแห่งเอเชียใต้กำลังตื่นขึ้น ไม่ใช่แค่ในนามของดินแดนภารตะ แต่ในฐานะมหาอำนาจทางการทหารระดับโลก นี่คือยุคของอัตนีรบาภารัตหรืออินเดียที่พึ่งพาตนเองได้ วันนี้เราจะพาคุณไปจัดอันดับสุดยอดอาวุธที่ดีที่สุดของกองทัพอินเดีย ที่จะปกป้องน่านฟ้าและผืนน้ำแห่งมหาสมุทรอินเดีย อันดับที่ ยี่สิบ ไซส์ เจ็ดหนึ่งหก ไอ Assault Rifle เริ่มต้นกันที่อาวุธคู่กาย ปืนสัญชาติอเมริกันที่เข้ามาแทนที่ตำนานเดิม เพื่อความเด็ดขาดในการสังหาร ประเภท ปืนเล็ดยาวจู่โจม Battle Rifle ที่มานำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ บทบาท อาวุธประจำกายหลักของทหารราบในแนวหน้า โดยเฉพาะกองกำลังที่ประจำการตามแนวชายแดน คุณสมบัติเด่น ใช้กระสุนขนาดใหญ่ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร อำนาจการหยุดยั้งที่รุนแรงกว่าปืนทั่วไป มีความทนทานสูงในสภาพอากาศเลวร้าย และแม่นยำในระยะไกล เหมาะสำหรับสมรภูมิภูเขาที่ต้องยิงข้ามหุบเขา อันดับที่ สิบเก้า เจ วี พี ซี Joint Venture Protective Carbine จิ๋วแต่แจ๋ว ปืนกลมือฝีมือคนอินเดียที่ออกแบบมาเพื่อหน่วยรบพิเศษ และการต่อสู้ระยะประชิด ประเภท ปืนกลมือ Submachine Gun ที่มาผลิตเองภายในประเทศ Indigenous DRDO บทบาท อาวุธป้องกันตัวประจำกายของนักบิน พลรถถัง และหน่วยปฏิบัติการพิเศษในพื้นที่แคบ คุณสมบัติเด่น มีอัตราการยิงที่สูงถึง เจ็ดร้อย นัดต่อนาที แต่แรงถีบต่ำมากจนสามารถยิงมือเดียวได้ ใช้กระสุนเจาะเกราะขนาดพิเศษ ที่สามารถทะลุเกราะกันกระสุนระดับมาตรฐานได้ในระยะประชิด Negev เอ็น จี เจ็ด เครื่องจักรสังหารแห่งอิสราเอล ปืนกลที่ทหารอินเดียเลือกใช้เพื่อกดดันข้าศึกให้จมดิน ประเภท ปืนกลเบา Light Machine Gun ที่มานำเข้าจากอิสราเอล บทบาท เพิ่มอำนาจการยิงสนับสนุนให้กับหมู่ทหารราบ ยิงกดดันเพื่อให้เพื่อนร่วมทีมเคลื่อนที่ คุณสมบัติเด่น เป็นปืนกลที่ไว้ใจได้มากที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก มีโหมดการยิงทีละนัดเพื่อความแม่นยำ ซึ่งหายากในปืนกล และโหมดอัตโนมัติที่สาดกระสุน เจ็ดจุดหก มิลลิเมตรได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ลำกล้องทนความร้อนได้ดีเยี่ยม เอ็ม พี เอ ที จี เอ็ม Man Portable Anti-Tank Guided Missile นักล่ารถถังฉบับกระเป๋า จรวดฝีมือคนอินเดียที่ทำให้ทหารราบคนเดียวสามารถหยุดขบวนยานเกราะได้ ประเภท ขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบพกพา ที่มาผลิตเองภายในประเทศ Indigenous DRDO บทบาท ซุ่มโจมตีและทำลายรถถังหลัก รวมถึงบังเกอร์ของข้าศึกในระยะสายตา คุณสมบัติเด่น มาพร้อมระบบ Fire and Forget ยิงแล้วหนีได้ทันที มีหัวรบแบบแทนเดมที่เจาะเกราะปฏิกิริยาได้สบาย และมีน้ำหนักเบาพอที่ทหารคนเดียวจะแบกเดินขึ้นภูเขาได้ LCH Prachand พยัคฆ์เหินเวหา เฮลิคอปเตอร์โจมตีรุ่นเดียวในโลกที่สามารถบินรบได้บนยอดเขาที่สูงที่สุด ประเภทเฮลิคอปเตอร์โจมตีเบา ที่มาผลิตเองภายในประเทศ Indigenous HAL บทบาทให้การสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิด และทำลายป้อมค่ายข้าศึกในพื้นที่ภูเขาสูงชัน คุณสมบัติเด่น ออกแบบมาเพื่อสมรภูมิเสี่ยเชนโดยเฉพาะ สามารถบินขึ้นลงที่ความสูงกว่า ห้าพัน เมตรได้ ซึ่งเฮลิคอปเตอร์โจมตีทั่วไปอย่างอาพาเช่ทำไม่ได้ ติดตั้งปืนกลอากาศ ยี่สิบ มิลลิเมตร และจรวดเต็มพิกัด อันดับที่ สิบห้า บี เอ็ม พี ซารัต หมาศึกคู่ใจ ยานเกราะที่เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของกองทัพบกอินเดียที่มีจำนวนมากที่สุด ประเภท ยานรบทหารราบ Infantry Fighting Vehicle ที่มาซื้อสิทธิบัตรจากรัสเซียมาผลิตเอง License Production บทบาท ลำเลียงทหารเข้าสู่พื้นที่อันตราย พร้อมให้การยิงสนับสนุนด้วยปืนใหญ่และจรวด คุณสมบัติเด่น แม้จะเป็นเทคโนโลยีเก่า แต่ถูกอัปเกรดให้ทันสมัย ติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติ สามสิบ มิลลิเมตร และขีปนาวุธต่อต้านรถถังคอนเคิร์ส มีความคล่องตัวสูง ไปได้ทุกที่ตั้งแต่ทะเลทรายยันพื้นที่หิมะ อันดับที่ สิบสี่ เค เก้า วัจราที สายฟ้าฟาดจากแดนภารตะ ปืนใหญ่ที่ผสมผสานเทคโนโลยีเกาหลีเข้ากับความทรหดแบบอินเดีย ประเภท ปืนใหญ่อัตราจร ที่มาเทคโนโลยีจากเกาหลีใต้ ผลิตในอินเดีย Joint Production บทบาท ยิงถล่มที่มั่นข้าศึกจากระยะไกล และย้ายตำแหน่งทันทีก่อนจะถูกยิงสวน คุณสมบัติเด่น ดัดแปลงจาก เค เก้า Thunder ให้ทนต่อฝุ่นทะเลทรายของอินเดีย มีระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่แม่นยำ และเป็นสัญลักษณ์ความสำเร็จของนโยบาย Make in India อันดับที่ สิบสาม แอล ซี เอ Tejas เอ็ม เค หนึ่ง เอ นักรบฉบับพกพา เครื่องบินขับไล่ฝีมือคนอินเดียที่พิสูจน์แล้วว่าเล็กพริกขี้หนู ประเภท เครื่องบินขับไล่เบาอเนกประสงค์ ที่มาผลิตเองภายในประเทศ Indigenous เอช เอ แอล บทบาท ป้องกันน่านฟ้าและสนับสนุนการรบภาคพื้นดิน ทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าอย่างมิก ยี่สิบเอ็ด คุณสมบัติเด่น เป็นเครื่องบินปีกสามเหลี่ยมเดลต้าวิงที่มีความคล่องตัวสูงมาก ใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา ติดตั้งเรดาร์ เอ เอส เอ ที่ทันสมัย และสามารถใช้อาวุธได้หลายค่าย ทั้งรัสเซีย ตะวันตก และของอินเดียเอง อันดับที่ สิบสอง Pinaka เอ็ม เค หนึ่ง อี อาร์ ศรแห่งพระศิวะ ระบบจรวดหลายลำกล้องที่เปลี่ยนพื้นที่เป้าหมายให้กลายเป็นทะเลเพลิงในพริบตา ประเภท ระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม บี อาร์ แอล ที่มาผลิตเองภายในประเทศ Indigenous DRDO บทบาท ทำลายล้างกองกำลังข้าศึกเป็นวงกว้าง ตัดกำลังหนุน และทำลายขวัญกำลังใจ คุณสมบัติเด่น สามารถยิงจรวด สิบสอง ลูกได้ภายในเวลาเพียง สี่สิบสี่ วินาที รุ่น อี อาร์ ยิงได้ไกลกว่า สี่สิบ กิโลเมตร แม่นยำสูง และมีราคาถูกกว่าระบบของต่างชาติ ทำให้ระดมยิงอย่างไม่เสียดายของ อันดับที่ สิบเอ็ด วารุณาสตรา Heavyweight Torpedo เจ้าสมุทรพิฆาต ตอร์ปิโดหนักอัจฉริยะที่เรือดำน้ำข้าศึกไม่อยากเจอที่สุด ประเภท ตอร์ปิโดหนักต่อต้านเรือดำน้ำและเรือผิวน้ำ ที่มาผลิตเองภายในประเทศ Indigenous DRDO บทบาท อาวุธหลักของเรือรบในการล่าทำลายเรือดำน้ำที่ซ่อนตัวอยู่ในน้ำ คุณสมบัติเด่น เป็นตอร์ปิโดนำวิถีระบบโซนาร์ที่ฉลาดล้ำเลิศ สามารถแยกแยะระหว่างเป้าหมายจริงกับเป้าหมายลวงได้ มีความเร็วสูงและหัวรบที่รุนแรงพอจะหักกระดูกงูเรือได้ในนัดเดียว อันดับที่ สิบ เอส ซี เอ แอล Storm Shadow เงาแห่งพายุ ขีปนาวุธร่อนที่กลายเป็นฝันร้ายของบังเกอร์ข้าศึก ประเภท ขีปนาวุธร่อนโจมตีภาคพื้นดิน Air Launch Cruise Missile ที่มานำเข้าจากฝรั่งเศส บทบาท เจาะทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศ เพื่อทำลายเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงและแข็งแกร่ง คุณสมบัติเด่น มีความแม่นยำระดับจับวาง ยิงได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร หรืออาจมากกว่านั้นในรุ่นพิเศษ หัวรบถูกออกแบบมาเพื่อเจาะทะลวงคอนกรีตหนาหลายเมตรก่อนระเบิด ใช้ทำลายศูนย์บัญชาการใต้ดินโดยเฉพาะ อันดับที่ เก้า Arjun เอ็ม เค วัน เอ ราชรถศึกพันดุ รถถังหลักที่หนักที่สุดและเกราะหนาที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก ประเภท รถถังหลัก Main Battle Tank ที่มาผลิตเองภายในประเทศ Indigenous DRDO บทบาท Hunter Killer เดินหน้าบดขยี้แนวรบข้าศึกในสมรภูมิที่ราบและทะเลทราย คุณสมบัติเด่น มีเกราะ Kanchan Armor ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง มาพร้อมระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย และปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรที่แม่นยำ แม้จะน้ำหนักเยอะ แต่เครื่องยนต์ก็ทรงพลังพอจะขับเคลื่อนปีศาจเหล็กตนนี้ได้ อันดับที่ แปด Dassault Rafale สายลมแห่งมรณะ เครื่องบินรบยุค สี่จุดห้า ที่ครบเครื่องที่สุด และเป็นตัวเปลี่ยนเกมในภูมิภาค ประเภท เครื่องบินขับไล่หลากบทบาท Omni Role Fighter ที่มานำเข้าจากฝรั่งเศส บทบาท ครองความได้เปรียบทางอากาศ และโจมตีลึกเข้าไปในแดนข้าศึก รวมถึงภารกิจนิวเคลียร์ คุณสมบัติเด่น เป็นเครื่องบินที่ทำได้ทุกอย่างในภารกิจเดียว มีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์สเปกตราที่ยอดเยี่ยม และสามารถแบกอาวุธหนักได้มหาศาล รวมถึงขีปนาวุธมีทีออที่ยิงได้ไกลกว่าที่ตามองเห็น อันดับที่ เจ็ด S-400 โล่เหล็กเสียดฟ้า ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทั่วโลกต่างเกรงกลัว และอินเดียยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้มา ประเภท ระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะไกล ที่มานำเข้าจากรัสเซีย บทบาท ปิดกั้นน่านฟ้า ป้องกันการโจมตีจากเครื่องบิน โดรน และขีปนาวุธทุกรูปแบบ คุณสมบัติเด่น สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าพร้อมกัน และยิงทำลายได้ไกลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร มันคือระบบที่สร้างเขตห้ามบิน No Fly Zone ที่แท้จริง ทำให้เครื่องบินข้าศึกไม่กล้าแม้แต่จะเข้าใกล้ชายแดน อันดับที่ หก พราไล หายนะของผู้รุกราน ขีปนาวุธวิถีโค้งกึ่งราบที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศยากจะสกัดกั้น ประเภท ขีปนาวุธร่อนกึ่งทิ้งตัว Quasi Ballistic Missile ที่มาผลิตเองภายในประเทศ Indigenous DRDO บทบาท ทำลายจุดยุทธศาสตร์ เช่น สนามบินหรือคลังแสงในระยะใกล้กลาง คุณสมบัติเด่น สามารถเปลี่ยนวิถีโคจรกลางอากาศได้ ทำให้ระบบสกัดกั้นคำนวณจุดตกได้ยากมาก มีความแม่นยำสูง และเป็นอาวุธเชิงรุกที่สำคัญในการเปิดสงครามระลอกแรก อันดับที่ ห้า ไอ เอ็น เอส วิสาคาพัตนัม พี สิบห้า บี Class ป้อมปราการลอยน้ำ เรือพิฆาตล่องหนที่ทันสมัยที่สุดแห่งกองทัพเรืออินเดีย ประเภท เรือพิฆาตติดอาวุธนำวิถี Stealth Guided Missile Destroyer ที่มาผลิตเองภายในประเทศ Indigenous Mazagon Dock บทบาท ป้องกันภัยทางอากาศให้กองเรือ และโจมตีเป้าหมายระยะไกลด้วยขีปนาวุธ คุณสมบัติเด่น ออกแบบด้วยรูปทรง Stealth ลดการสะท้อนเรดาร์ ติดตั้งระบบเรดาร์ เอ็ม เอฟ Star จากอิสราเอลที่แม่นยำ และอัดแน่นไปด้วยขีปนาวุธ บารัก แปด สำหรับป้องกันภัยทางอากาศ และ BrahMos สำหรับโจมตีเรือรบ อันดับที่ สี่ ไอ เอ็น เอส วิครันต์ อาร์ สิบเอ็ด ตำนานบทใหม่แห่งท้องทะเล เรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกที่สร้างขึ้นด้วยมือของคนอินเดีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประเภท เรือบรรทุกเครื่องบิน Aircraft Carrier ที่มาผลิตเองภายในประเทศ Indigenous Cochin Shipyard บทบาท ฐานทัพอากาศเคลื่อนที่ แสดงอำนาจการควบคุมน่านน้ำในมหาสมุทรอินเดียและไกลออกไป คุณสมบัติเด่น รองรับเครื่องบินรบได้กว่า สามสิบ ลำ ใช้ระบบ ski jump ในการส่งเครื่องบินขึ้นฟ้า เป็นสัญลักษณ์ที่ประกาศว่า อินเดียคือหนึ่งในไม่กี่ชาติที่สามารถสร้างเรือยักษ์ขนาดนี้ได้ด้วยตัวเอง อันดับที่ สาม ไอ เอ็น เอส อาริหัน อาริกัต เพชฌฆาตเงียบ ผู้ค้ำจุนความมั่นคงที่ซ่อนตัวอยู่ใต้มหาสมุทรอันมืดมิด ประเภท เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ติดขีปนาวุธ เอส เอส บี เอ็น ที่มาผลิตเองภายในประเทศ Indigenous บทบาท เป็นขาที่ สาม ของนิวเคลียร์ไทรแอด รับประกันความสามารถในการยิงโต้ตอบด้วยอาวุธนิวเคลียร์ คุณสมบัติเด่น ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ทำให้ดำน้ำได้นานไม่จำกัด สามารถยิงขีปนาวุธ เค สิบห้า หรือ เค สี่ จากใต้น้ำได้ การมีอยู่ของมันคือหลักประกันว่าอินเดียจะไม่มีวันถูกทำลายจนสิ้นซาก อันดับที่ สอง อักนีวี ไฟบรรลัยกัลป์ ขีปนาวุธข้ามทวีปที่เป็นไม้ตายก้นหีบแห่งการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ ประเภท ขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม ที่มาผลิตเองภายในประเทศ Indigenous DRDO บทบาท ยับยั้งสงครามด้วยศักยภาพในการโจมตีได้ทุกเป้าหมายในทวีปเอเชีย และยุโรปบางส่วน คุณสมบัติเด่น มีระยะยิงไกลกว่า ห้าพัน ถึง แปดพัน กิโลเมตร เคลื่อนย้ายได้ด้วยรถบรรทุก ทำให้ยากต่อการถูกทำลายก่อนยิง เป็นอาวุธที่ทำให้อินเดียนั่งร่วมโต๊ะเจรจากับมหาอำมาตย์โลกได้อย่างสมศักดิ์ศรี อันดับที่ หนึ่ง BrahMos Supersonic Cruise Missile และนี่คือราชาแห่งความเร็ว อาวุธที่ทั่วโลกต่างยกย่องว่าเป็นขีปนาวุธร่อนที่เร็วและอันตรายที่สุดในโลก ประเภท ขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียง ที่มา ความร่วมมืออินเดียรัสเซีย Joint Venture บทบาท One Shot One Kill ทำลายเรือรบหรือเป้าหมายภาคพื้นดินด้วยความเร็วที่ไม่มีใครตามทัน คุณสมบัติเด่น ความเร็วปีศาจ บินด้วยความเร็วเกือบ สาม เท่าของเสียง เร็วกว่าขีปนาวุธทอมฮอคของสหรัฐถึง สาม เท่า พลังทำลาย ด้วยความเร็วขนาดนี้ พลังงานจลน์จากการพุ่งชนจะฉีกเรือรบเป็นชิ้นๆ แม้ไม่ได้ติดหัวรบระเบิด ความหลากหลาย ยิงได้จากทุกที่ จากเรือรบ รถบรรทุก เรือดำน้ำ หรือแม้แต่จากเครื่องบินรบซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ บรามอสไม่ใช่แค่อาวุธ แต่มันคือความภูมิใจที่ให้ศัตรูไม่กล้าแม้แต่จะคิดรุกราน อันดับพิเศษ เทคโนโลยีอวกาศและการป้องกัน Space and Missile Defense ดวงตาแห่งพระเจ้า สงครามยุคใหม่ไม่ได้อยู่แค่บนโลก แต่อยู่เหนือขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศ ประเภท ระบบต่อต้านดาวเทียม และป้องกันขีปนาวุธ เอ เอส เอ ที และ บี เอ็ม ดี บทบาท ทำลายดาวเทียมสอดแนมของข้าศึก และสกัดกั้นขีปนาวุธข้ามทวีปนอกบรรยากาศโลก คุณสมบัติเด่น อินเดียเป็นเพียงชาติที่ สี่ ของโลกที่มีศักยภาพยิงทำลายดาวเทียมในวงโคจรได้ Mission ชักติ และกำลังพัฒนาระบบป้องกันขีปนาวุธเฟส สอง ที่เทียบชั้นได้กับระบบ ที เอช เอ ดี ของอเมริกา สิ่งนี้ยืนยันว่าอินเดียพร้อมแล้วที่จะรับมือกับภัยคุกคามในทุกมิติ ไม่ว่าจะมาจากพื้นดิน ท้องฟ้าหรือห้วงอวกาศ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับขุมพลังแห่งกองทัพอินเดียที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด คุณผู้ชมคิดว่าอาวุธชิ้นไหนดูน่าเกรงขามที่สุด หรืออยากให้เราไปเจาะลึกกองทัพของประเทศไหนต่อ คอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคอนเทนต์ดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ